ที่แพร่หน่อยคุณผู้ชมฮะตำรวจเกษียณอายุราชการเนี่ยสงสัยสงสัยว่าไอ้บ้านนี้ใช่ไหม
ครับ ทำไม
วางยาไก่บ้านกูอะ
เฮ้ย
ใครมายุ่งยิงหมดเลย โอ้โหคุณผู้ชมเขา
เออ
ทำอย่างที่ลั่นวาจาไว้จริงๆเนี่ยร้อยตำรวจเอกสมพงษ์คนนี้แหละ
ค่ะ
โอ๊ย
ตำรวจเกษียณอายุราชการเดินมาเลยเดินมาเลย
โอ๊ย
มือขวามีปืนมาด้วยคุณผู้ชมฮะทุ่มห้านาทีเมื่อวานครับ บ้านนี้อยู่ในหมู่สี่ตำบลห้วยม้าจังหวัดแพร่ครับ ยิงไปแล้วคุณผู้ชม คือยิงไปหกนัดชาวบ้านหนีตายกันหมดอะต้องรีบแจ้งตำรวจสภ.ห้วยม้าให้มาระงับเหตุ มีสามคนโดนยิงครับ ชื่อทศพลอายุห้าสิบหกโดนยิงท้องแขนขารวมสามนัดทศพลเจ็บสาหัส คนต่อมาคือปรียาอายุห้าสิบสามปีเป็นเมียของทศพลนี่แหละ คุณปรียาโดนยิงสีข้างครับและอีกคนหนึ่งชื่อนิคมอายุห้าสิบแปดนี่ห้าสิบกว่าหมดเลยนะโดนยิงเข้าลำตัวแล้วก็ขาทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ ส่วนร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ที่เป็นมือปืนเนี่ยหนีเข้าไปซ่อนตัวในบ้านเก็บตัวเงียบ เงียบกริบเลยตำรวจกั้นพื้นที่ไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้ครับเพราะว่าอันตรายถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมีอาวุธอยู่ด้วยหวั่นว่าเดี๋ยวร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยจะยิงสวนมา หลังจากนั้นตำรวจ ตำรวจสภ.ห้วยม้าก็เปิดฉากเจรจาเกลี้ยกล่อม ร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยให้มอบตัวซะ ให้มอบตัวแล้วก็เอาปืนออกมาด้วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ครับผู้ใหญ่เอ่อผู้ช่วยเอกรินเนี่ยอยู่บ้านแถวๆนั้นเลยฮะให้การว่าตอนเกิดเหตุผมเนี่ยหลบอยู่ข้างเสาไฟเลย ได้ยินร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยโวยวายหน้าบ้าน เหมือนด่าเพื่อนบ้านอยู่คุณผู้ชมเหมือนเขาหาตัวเฮ้ย ใครวางยาไก่ชนกูวะ
อืม
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยร้อยตำรวจเอกสมพงษ์บุกมาที่บ้านของเพื่อนบ้านที่เขาสงสัยว่ามาวางยาไก่ชนเขาระหว่างนั้นปรียา ก็โทรเรียกทศพลคนเป็นสามีให้มาช่วยเจรจากับร้อยตำรวจเอกสมพงษ์หน่อยแต่พอมาถึง ใครจะไปนึกล่ะคุณผู้ชมฮะ ว่าร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยจะชักปืนเก้ามมแล้วยิงใส่ทั้งปรียาทั้งสามีแล้วก็ไปยิงชาวบ้านในชุมชนอีกคนคือนิคมเนี่ยเจ็บไปทั้งหมดสามคนครับเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ไปยิงใส่รถชาวบ้านด้วย ยิงขู่บอกใครมายุ่งกูจะยิงให้หมดเลย หลังจากนั้นร้อยตำรวจสมพงษ์เนี่ยก็บุกเข้าบ้านผู้หญิงอีกคนนึงแล้วเปิดประตูตะโกนว่ากูจะฆ่ามึงแล้วก็ชักปืนยิงใส่ทีวีไปอีกนัดหนึ่งจนเจ้าของบ้านวิ่งหนีตายไปหลบในห้องครัวครับ ทางภรรยาของร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยให้การว่าสามีเธอชอบเลี้ยงไก่ชน แล้ววันดีคืนร้ายเนี่ยไก่ชนมันตายตายแบบปริศนา ไม่คิดเหมือนกันว่า
ผมหูเรื่องหูราวเลยผมก็มากับมาเจอเหตุการณ์นี้เลย
สุดท้ายเรื่องมันจะบานปลายได้ขนาดนี้ไม่คิดเหมือนกันว่าสามีฉันเนี่ยจะเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้าน เบื้องต้นตำรวจสภ.ห้วยม้าครับ เปิดเผยข้อมูลว่า สมพงษ์เขาเคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องไก่ชนตายมาแล้วรอบนึงนะแต่ก็ตอนนั้นแยกย้ายกันไปเลิกรากันไป จนกระทั่งมีไก่ชนตายเพิ่มฮะ มันทำให้ร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เลยเชื่อสนิทใจเลยว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาวางยาไก่ชนเขาแน่ๆ แล้วเมาด้วยอ่านี่ไงคุณผู้ชมมีตัวกระตุ้นไง
อาๆ ครับ
ร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยเมาก็เลยเอาปืนไปกราดยิงอย่างไรก็ตามครับตอนนี้อยู่ระหว่างควบคุมตัวแล้วก็รอให้สงบสติอารมณ์ก่อนจะดำเนินคดีครับ